อ่าสวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะอ่าเด็กๆคะวันนี้นะคุณหนอมจะพาเด็กๆนั้นเรียนเกี่ยวกับอักษรนำนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอักษรนำส่วนเมื่อวานนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
แม่มาตรา
มาตราตัวสะกดใช่ไหมอ่าเราเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไปแล้ว
มาตราตัวสะกด
ทีนี้คุณอ๋อมถามเด็กๆหน่อยว่ามาตราตัวสะกดที่เราเรียนไปเมื่อวานเนี้ยมันมีอยู่กี่มาตรา มาตราตัวสะกดที่มีตัว้สะกดมีอยู่กี่มาตรา
เกา แปด
อ่าเก่งมากมีอยู่แปดมาตรา
แปด
โดยแปดมาตรานั้นแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูกเด็กๆตอบคุณอ๋อมได้ไหม
สอง
เก่งมากเลยพี่ใช
สอง
สองค่ะ
่ แบ่งออกเป็นสองส่วนมีอะไรลูกมีมาตราอะไร
สะกดตรงตามมาตราสะกดไม่ตรงตามมาตรา
ตรงตามมาตรากับไม่ตรงตาม
อ่า ใช่
ตาม
มาตรา
อ่าแบ่งออกเก่งมากเก่งมากค่ะ
มาตรากับตรงตามมาตราค่ะ
เก่งมากค่ะ คือมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราและมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราที่เด็กๆพูดใช่ไหมคะ อันนี้คือมาตราตัวสะกดที่เราเรียนไป โดยมาตรามาตราตรงตัวสะกดนั้นมีอยู่กี่มาตรานั้น ไม่รู้ ใช่ไหมรู้ไหมว่ามีกี่มาตรา
มีแปด
<laughs> ครูหนอมอุตส่าห์ลวงแล้วนะว่าไม่รู้ อ่ามาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานั้น ถ้าเรารวมกับมาตราแม่กก แม่กดแม่กล
มีสี่
แล้วก็แม่ กลม แม่อะไรคะ แม่กก
สามสิบห้าบาท
กบ กด
โกง
กลม กก กด กล กด กบ
โกง
ไม่ สี่มาตราที่เราพูดเนี่ยที่มาตราที่มีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราแต่ถ้ามาตราแม่กก กอไก่สะกดแม่กบบอใบไม้สะกดแม่กลบอนอหนูสะกดแม่กดดอเด็กสะกดถ้ามันสะกดตัวของมันเองเขาก็เรียกว่ามาตราตัวสะกดตรงตามมาตราแต่ถ้าเป็น
หนูอยากไปนา
ถ้าแต่ถ้าตัวอื่นมาสะกดเขาเรียกว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราแต่ถ้ามาตราแม่กง แม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกลมันจะมีตัวสะกดแค่หนึ่งตัวเขาเรียกว่ามาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา จำนะ อีกสี่มาตรานั้นจะไม่ตรงตามมาตราเพราะมันมีมากมีตัวสะกดมากกว่าหนึ่ง ตัว มันจึงเรียกว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเด็กหน่อยเข้าใจบอเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหมคะเด็กๆเด็กเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจค่ะ
อ่า เรื่องมาตราตัวสะกดมีใครที่สงสัยไหม มีใครสงสัยมีใครยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดไหมคะลูก มีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่ครับ
ไม่มีทุกคนเข้าใจที่คุณหนอมพูดใช่ไหมว่ามาตราตัวสะกดเป็นอย่างไร ใช่ไหม ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะถูกต้องใช่แล้วค่ะ
โอเค โอเค อ่าโอเค ทุกคนเข้าใจ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วคุณหนอมจะไปที่ ครูหนอมจะไปที่ แชร์วิดีโอ เพื่อที่เด็กๆจะได้รู้ว่า อักษรนำที่เราจะเรียนในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ คุณหนอมมาที่อักษรนำนะ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของอักษรนำคุณหนอมมีเพลงให้เด็กๆได้ดู อันนี้สิ่งที่เราจะเรียนคืออักษรนำอ่า
เพลงช้า
อันนี้คือเพลงเกี่ยวกับอักษรนำเด็กๆลองฟังดูนะ ใครร้องได้ร้อง
เพลง อักษรนำลำเต้ยโขง ทำนองเพลง
เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก
แคนลำโขง
ได้ยินค่ะ
น้อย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 
อักษรนำของ
ของเรานี่นะ
อักษร
อักษรนำของเรานี่นะ
จะ
จะจำได้ไหม พยางค์แรกออกเสียงอะไง พยางค์แรกออกเสียงอะไง น่าแปลกใจไม่มี มาสิจ้ามาศึกษาดู มาสิจ้ามาศึกษาดู
ขน
ขนขนมขยายคำมากมายมาลายแสวงอน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลง อย่าพลิกแปลงอย่าอยู่อย่างอยาก
จำไม่ยาก จำไม่ยาก
ใครร้องได้ร้องเลยนะคะ ร้องตามเลยนะ เราจะได้รู้
น้อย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 
อักษรนำของเรานี่นะ อักษรนำของเรานี่นะหนูจ๋าจะจำได้ไหม พยางค์แรกออกเสียงอะไง พยางค์แรกออกเสียงอะไงน่าแปลกใจไม่มีรูปะ จะมาศึกษาดู มาสิจะมาศึกษาดู ถนนขนมขยายคำมากมายมาลายแสวงอน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอย่าพลิกแพลงอย่าอยู่อย่างอย่าจำไม่ยาก
ครูเลยค่ะ
จำไม่ยากอีกอนำ อีกรอบไหมคะ อีกรอบไหม
แล้วค่ะ
อีกรอบนะ
เพลง อักษรนำลำ
จะไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวคุณหนอมพาร้องนะร้องได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้ท่องมาแล้ว ได้ค่ะ มีเช็คไหมได้แล้ว
น้อย น้อยน้อย
น้อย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  น้อย
น้อยน้อย
น้อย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 
อักษรนำ
อักษรนำของเรา
ไม่ใช่ตลกอะไรนะ
ของเรานี่นะ จ้าจะจำได้ไหม พยางค์แรกออกเสียงอะไง พยางค์แรกออกเสียงอะไง
อะไร
แปลกใจ
ใจ
มาสิจ้ามาศึกษาดูมาสิจ้ามาศึกษา
ศึกษาดู
ถนนขนมขยายคำ
เป็นอะไรกัน
แสวงอน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปล
เปลี่ยนแปลง
อน้ำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอย่าพลิกแพลงอย่าอยู่อย่างอย่าจำไม่ยากอีกขอนำจำไม่ยากอีกขอนำ บางคนบางคนลิเลียไปเลย อาฟังคุณหนอมจะร้องให้ฟังยังไม่ต้องร้องเดี๋ยวฟังสิ ฟังตามคุณหนอมเดี๋ยวคุณหนอมจะร้องให้ฟัง มันเป็นท่วงทำนองของเขาอยู่ น้อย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  น้อย น้อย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  น้อย อักษรนำของเรานี่นะ อักษรนำของเรานี่นะหนูจ๋าเจ้าจำได้ไหม พยางค์แรกออกเสียงอะไง พยางค์แรกออกเสียงอะไงน่าแปลกใจไม่มีโอกาสมาสิจ้ามาศึกษาดูมาสิจ้ามาศึกษาดู ถนนขนมขยายคำมากมายมาลายแสวง อนำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลง อนำยอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอย่าพลิกแปลง จำไม่ยากดีพอนะเออจำไม่ยากดีพอนะเออ ได้ไหมพอได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเปิด อ่าเดี๋ยวเปิดเรียนเดี๋ยวคุณออมพาเดี๋ยวคุณออมพาร้องอ่าให้เปิดเรียนก่อนนะส่วนนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะอ่าคุณออมเข้าสู่อักษรนำเด็กๆดูอักษรนำที่คุณครูเขาจะสอนอักษรนำอันที่หนึ่งคืออนำยออนำยอยุนั้นมีอยู่สี่คำคือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยาก นะ อ อักษรนำ อนำยอมีอยู่สี่คำคือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากทีนี้เด็กๆฟังฟังคุณครูเขาสอนว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วเรามาคุยกันอีก
อยู่ข้างหน้า นะคะ เช่น
นี้คำที่มีหอนำคือคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์นะคะ
เช่น หอนำนอ หอนำนอเช่นหอ
หนึ่งพยางค์นะลูกหอนำนะ
นอ อูหนู เห็นไหมคะ มันจะมีหออยู่ข้างหน้า หอนำมอก็หอ มอ อายอหมาย เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะ หอหีบแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ หอนำงอมี หอ งอ อายอหงาย เห็นไหมคะ หอนำนะคะ หอนำงอ หอนำมอ หอนำ อีกอันหนึ่ง หอ หอนำนอ หอนำงอ หอนำยอ ก็ได้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เรียกว่าอักษรนำอีก อีกชนิดหนึ่งคือมีหอนำนะคะ ชนิดที่สาม มีสองพยางค์อ่านแบบอักกึ่งเสียงค่ะ มี สองพยางค์ อ่าน แบบ อัก กึ่งเสียง อ่ะเช่นอะไรนะคะอะกึ่งเสียงเช่น ฉลาดเห็นไหมคะฉลาดไม่มีสระอะแต่อ่านออกเสียงอะนะคะนักเรียน ฉลาดตลก ตลกนะคะ ตลาด เห็นไหมคะ อ่านออกเสียงพยางค์ผลิต คำที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะจะเรียกว่าอักษรนำแบบอะกึ่งเสียงหรือเรียกเรียกสองพยางค์นะคะแต่นักเรียนจะจำอีกตังมันจะไปซ้ำกับ ฉลาดตลกตลาดผลิตนี่เขาเรียกว่าอักษรนำนะคะมีลักษณะจำอยู่สามอย่างอย่าอยู่อย่างอยากเช่น หนูหอนำนอ หอนำมอหอนำงอหอนำยอและอีกแบบหนึ่งก็คือมีสองพยางค์อ่านแบบอะกึ่งเสียงนี่คือลักษณะอักษรนำสรุปง่ายๆสั้นๆถ้านักเรียนรู้จักลักษณะการแยกแยกนะคะแยกลักษณะอักษรอย่างนี้ได้อยู่มีว่าไม่ว่าคำไหนนักเรียนก็จะจำได้นะคะนี่แหละค่ะนี่คือลักษณะอักษรนำที่มิสสรุปให้ง่ายๆนะคะเห็นที่ไหนก็ขอให้รู้ว่าพวกนี้เป็นคำอักษรนำนะคะนี่คือแล้วก็มีมีแบบฝึกนะคะส่วนแบบฝึกนี่คือ ถ้ามีแบบฝึกแล้วให้นักเรียนเอาหลักการจำตัวนี้ไว้ไม่ต้องไปจำเยอะนะคะนักเรียนเอาแบบสรุป concept นี้ว่าอักษรนำมีสามชนิดนะแบบหนึ่งอนำยอหอนำแล้วก็อีกสองพยางค์แบบนี้ก็จะเป็นอักษรนำเช่นทำไมมันอ่านมันเป็นอักษรนำเช่นคำว่าฉลาดมันจะอ่านอย่างนี้นะคะชอลองแกะคำดูค่ะชออะชะ หอลออาดอลาเห็นไหมคะมันเป็นเสียงหอหีบแต่มันซ่อนไว้ฉลาดตลกมันไม่ได้อ่านว่าตลกนะคะมันอ่านว่าตลกเพราะมันเป็น ตออะตะหอลอโอกอลกนะคะตะลกมันจะเป็นหอหีบอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะคือลักษณะอักษรนำ มีมีแค่นี้เองนะคะสั้นๆไม่ต้องไปเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวยังไงมิจะลองส่งแบบฝึกไปให้นักเรียนดูแล้วแล้วมาทำดูว่านักเรียนเข้าใจไหมถ้ายังไงไม่เข้าใจอะไรยังไงสอบถามกับมิตรได้ที่ห้องเรียนนะคะช่วงนี้นักเรียนฝึกทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวมิตรจะส่งให้ นะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เรื่องอักษรนำก็ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าเมื่อกี้เด็กๆรู้แล้วอ่าเด็กๆดูเขาบอกว่าอักษรนำที่หนึ่งอักษรนำคืออนำยอคุณหนอมบอกเด็กๆไปแล้วนะเด็กๆสามารถตอบคำถามคุณหนอมได้ว่ามีอยู่สี่คำคือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากอันที่สองคือคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์อย่างเช่นคำว่าหนูไม้งายย่านี่แหละที่คุณครูเขาลงไปอันที่สองคำที่มีหอนำสองพยางค์แต่อ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง อะมันจะไปทับหอนำอย่างเช่นคำว่าฉลาด ฉลาดเวลาเราเขียนคำอ่านก็จะเป็นฉอ อะชะใช่ไหมฉออะชะแล้วก็หอลออาดอหลาดใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอักษรนำทีนี้เด็กๆมาดูอ่าอันนี้คุณหนอมบอกเด็กๆไปแล้วคือคำที่มีอนำคำที่มีอนำมีคำว่ายาอยู่ยางยากอ่าตอนทีนี้เรามาสู่คำที่มีหอนำคำที่มีหอนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะต้นตัวแรกคือหอใช้สระหรือตัวสะกดเดียวกันทำไมนะทีนี้ที่คุณหนอมบอกว่าพยัญชนะคำที่มีหอนำซึ่งแยกออกเป็นคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์คำที่มีหอนำสองพยางค์คุณหนอมบอกเด็กๆไปแล้วแล้วทีนี้เรามาดูคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์คำที่มีพยาคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์ตัวอักษรนำคืออักษรต่ำเดียวอักษรต่ำเดียวซึ่งคุณหนอมเคยบอกเด็กๆไปแล้วว่า มีตัวอะไรบ้างอักษรต่ำเดียวมีงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีสิบตัวแต่ที่นี่เขาเอามาแค่กี่ตัวเขาเอามาแค่แปดตัวมาให้หอนำอย่างเช่นหอนำงอหอนำยอหอนำนอหอนำมอหอนำยอยักษ์ หอนำรอเรือหอนำลอลิงหอนำวอแหวน นะคะอันนี้คือ หอนำอักษรต่ำเดียวนะคะทีนี้เด็กๆมาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำ หนึ่งพยางค์ อย่างเช่นคำว่า หอนำงอหงายเหงา งอกหงุดหงิด หอนำยอหญิงใหญ่ย่าหอนำนอเหนือหน้าหนาวหนอน หอนำมอม้าหมูหมดไม้หมีหอนำยอยักษ์หยดหยุดหยิ่งหยอกหอนำรอเรือหรือรีดรู้ขี้เล อ่าต่อไปหอนำวอหวานแหวนไหว้หวัดหอนำลอลิงหลงหลานหลายหล่อ นี่ต่อไปเรามาดูที่อักษรนำสองพยางค์อักษรนำสองพยางค์นั้น อักษรนำต้องเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลางเท่านั้น แล้วก็ตามด้วยอักษรต่ำเดียวที่มีแปดตัวที่คุณหนอมบอกอ่ะ อ่าจำไว้นะแล้วทีนี้ถ้ามีอักษรสูงนำหรืออักษร กลางนำคือพยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์ที่สองออกเสียงตามรูปสระที่ผสมอยู่และเสียงเหมือนหอนำ วิธีการจำหลักการจำง่ายๆเลยอักษรนำสองพยางค์ อ่าพยัญชนะต้นจะต้องเป็นอักษรสูงหรือกลางเท่านั้นเหมือนกับที่คุณหนอมบอกเด็กๆไปเลยอักษรนำสองพยางค์จะต้องอ่านแบบหอนำเสมอ ถ้าอ่านเนี่ยคำที่มักเขียนผิดอย่างเช่นคณิตอ่านว่าคณิตธนูอ่านว่าธนูนี่ไม่ใช่อักษรนำ นะคะคำพวกนี้ไม่ใช่อักษรนำเด็กๆมาดู อักษรสูงนำ เช่นคำว่าขนุนอ่านว่าขนุนฝรั่งอ่านว่าฝรั่ง ฉลามอ่านว่าฉลาม สมุนอ่านว่าสมุนถนนอ่านว่าถนน ฉลาดอ่านว่าฉลาด ทีนี้อักษรกลางนำเช่นคำว่าองุ่นอ่านว่าองุ่นเห็นไหมเวลาเขียนเห็นไหมองุ่นงุ่นก็จะเป็นหองออูนองุ่นไม่เอกงุ่นจมูกเหมือนกันก็จะเป็นจออาจาหอมออูกอหมูกทีนี้ถ้าเราเขียนคำที่ถูกต้องนะหอหีบมันจะหายไปแต่ถ้าเรามาเขียนคำอ่านหอหีบต้องออกมาอย่างตลกอ่านว่าตลกถ้าเราไม่เขียนใส่หอหีบมันก็จะเป็นตลก นะคะมันก็จะอ่านเป็นตลก จมูกมันก็จะไม่เป็นจมูกมันก็จะเป็นจมูก ใช่ไหมอันนี้วิธีการอ่าน เหมือนกันตลาด อ่านว่าตลาดตลิ่งอ่านว่าตลิ่งกนกอ่านว่ากนกเหมือนกันค่ะ ทีนี้เด็กๆเรามาทำกิจกรรม
คุณครูครับผมขออนุญาตครับคุณครับผมขออนุญาตไปเข้าน้ำ
อ่า โอเคโอเคโอเคคุณหนอมถามหน่อยคุณหนอมสอนมาเมื่อกี้นี่เกี่ยวกับอักษรนำใครไม่เข้าใจมีไหม มีใครไม่เข้าใจอักษรนำมีไหม เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก อ่าเงียบ
คะ
ทีนี้ถ้าเงียบถือว่าเข้าใจคุณหนอมถือว่าเข้าใจเอาไปเลยอ่ะตัดไปเลย
เข้าใจค่ะ
คุณหนอมถามว่ากิจกรรมหาคำอักษรนำสองพยางค์เด็กๆดูแถวแรก ดูแถวที่หนึ่งมีคำว่าคณิตเฉลยสว่างปลอด คำไหนที่เป็นคำที่มีอักษรนำ คำไหนที่มีอักษรนำเด็กๆบอกคุณหนอมสิ
ประหลอด ผลิต
มีคำว่าอะไร
ตลอดผลิต
คำว่าปลอดนะนี่อันนี้อ่านว่าปลอด
ถวายฉลาม
ชาวสว่าง
มีคำว่าฟัง
สว่าง
ฉลาม
ฟัง
สว่างเฉลย
ฟังฟังก่อน
อ่ะ
คุณหนอมเอาแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งมีคำว่าคณิตเฉลยสว่างปลอด ครูหนอมถามว่าสี่คำเนี่ยมีคำไหนที่เป็นคำที่มีอักษรนำ
เฉลย
พาณิชย์เฉลย
อ่าเพื่อนบอก
เฉลย
สว่างค่ะ
เฉลยโอเค
เฉลยสว่าง
คำว่าอะไรอีก
สว่างค่ะ
เก่งมากถูกคณิตไม่ถูกค่ะคณิตไม่ถูกลบออก
สว่างค่ะ ตลอด ไม่ถูก ดี ม
ใครเขียนคณิตต่อไปเด็กๆดูแถวที่สอง มีถนอมเฉลยถวายตลอด
ตลอดค่ะตลอด
อ่าเพื่อนบอกคำว่าตลอดโอเค
ตลอด ถวายค่ะ
ต่อไป
ถนอม
ถวาย
ถวาย
ถวายค่ะ
ค่ะ ถนอม
ถนอม ตลอดค่ะ
โอเค ต่อไปแถวที่สามมีคำว่าผลิตสมัครฉลามธนูมีคำว่าอะไร
ผลิต
อ่า
ฉลามผลิตแล้วก็สมัครค่ะ
อ่าฉลามผลิตแล้วก็สมัครถูกต้องค่ะที่ปุ๋ยนุ่นบอกต่อไปคำว่ามหาตลาดทหารตลิ่งคำไหน
ตลาดกับ
ตลาด
ตลาดกับตลิ่งค่ะ
ตลาดกับตลิ่ง
ตลิ
ตลิ่ง
ต้อง
ง
อ่าเรามาดูซิว่าเฉลยถูกไหม อ่า คำที่มีคำที่เฉลยถูกไหมนะคะเดี๋ยวคุณน้องปิดอันนี้ก่อน อ่าถูกไหม เด็กๆที่เด็กๆตอบคุณออกมาถูกไหมอ่าโอเคหลายคนตอบถูกนะคะหลายคนที่ไม่ตอบอะไรเลยดูด้วยว่าตัวเอง
ค่ะ
คิดในใจแล้วมันถูกไหมอ่าอันนี้คืออันนี้คือเฉลยนะคะทีนี้เด็กๆมาดู เด็กๆมาดูตรงนี้เขาบอกว่าปริศนาอักษรนำข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ยเส้นทางที่จัดยิ่งตัดยิ่งยาว อะไรคะ เด็กๆตอบคุณหนอมสิอะไรเอ่ยเส้นทางที่จัดยิ่งตัดยิ่งยาว
ถนนค่ะ
เก่งมาก
ถนน ค่ะ
ไปข้อที่สอง
ถนนค่ะ
อะไรเอ่ยเก็บไว้อย่างดีมีอายุยืนนาน
ต้นไม้
เอ่อ
มันจะมาต้นไม้อะไร
อะไรอายุยืนยาว
อะไรเอ่ย
ต้นไม้ต้นไม้
ครูให้เขียนอะไรไหมคะ
เก็บไว้อย่างดีมีอายุยืนยาวเขาเรียกว่าถนอมการถนอมอาหารอย่างนี้นะคะยิ่งเก็บยิ่งยืนนาน
ต้องออก
อ๋อ
นะต่อไปข้อที่สามอะไรเอ่ยดุร้ายหนักหนากาย
โกค่ะโก
วะกายาอยู่ในทะเล
ฉลามฉลามครับ
ฉลามเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้
ค่ะ
อ่านี่คือ
ให้เขียนอะไรบ้างคะ
นี่คือเฉลย ลูกยอเรายังไม่ได้เขียนอะไรเลย
โอเคค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะคุณลูกยอ อ่า
ภาษาไทยอยู่
ทีนี้อันนี้คือเฉลยนะคะทีนี้เด็กๆมาดู ฝึกอ่านอักษรนำนี่คือวิธีการอ่านคำว่าหมวก หมวกเวลาเราอ่านก็เป็นมออัวกอหมวก อ่าแหวนเวลาเราอ่านก็หอวอเอนอแหวน ย่าเหมือนกันกับหอยออาไม่โทย่า อันนี้เป็นการอ่านคำเต็มสมุดอ่านว่าสมุดถนนอ่านว่าถนนสนามอ่านว่าสนาม อ้าวทำแบบฝึกหัด ไม่ทัน เหลือเวลาอีกสองนาทีไม่ทัน ถ้าไม่ทันเราทำยังไงเราถึงจะได้ทำแบบฝึกหัด
คุณครูคะ เขียนรูปหัวใจได้ไหมคะ
เราทำยังไงเราถึงจะได้ทำแบบฝึกหัด เราไม่ทันแล้ว
เปิดดูใน YouTube ก็ได้ค่ะ
แคปหน้าจอไว้
เปิดดูใน YouTube ค่ะ
อ่ามีใครมี อ่า แล้วแต่นะ
เปิดใน YouTube
อ้าวเรียวโตมาไหมอ่ะฟังฟัง
ผมขอไปเอาโทรศัพท์มาแคปหน้าจอก่อนนะครับ
ฟัง ฟัง เรียวโตมาไหมเรียวโต นายเลียวโตชอบออกกลางคันนี่คุณดอมไม่เช็คให้เลยนายภูภูมา กิ่งเหมยมา ภูมา อ่า ภูมา กิ่งเหมยมา ไอด้ามาไหมลูกไอด้า
มาค่ะ
ไอด้ามา กิ่งใจมา ภูมิมา ในเพชรไม่มา โน้ตบุ๊กมา อาร์มมา พอตเตอร์มาไหมลูกพอตเตอร์ พอตเตอร์
มา มาครับ
อ่า พอตเตอร์มา จุ๋มมา อันดามา นาวามาไหมคะ นาวา นาวา คุณหนอมไม่เห็นนาวา อิมมา ภูมิมา น้ำอุ่นมา ไตเติ้ลมาไหมลูก ไตเติ้ล เติ้ลเอ้ย
มาครับ
โอเคครับ เติ้ลมา พาวฟ้ามาไหมลูก พาวฟ้า พาวฟ้าคะ
มาค่ะ
อ่า พาวฟ้ามา ลูกยอมา ปุยนุ่นมา เมกกี้มาไหมลูก เมกกี้ เมกกี้คะ เมกกี้ไม่เห็น แก้มมาอะตรง ตรงมาไหมลูกตรง ตรงเอ้ย อ่านาวามา ตรง คุณอ๋อไม่เห็นตรงนะ ตรงไม่มา ฟ้าใสมา มุก มุกมาไหมลูก มุกอโนมา มุกคะ เทียนหอมมาไหมคะเออเทียนหอมมา มังกรมา มีนมาไหมลูกมีน มีน ไม่เห็นมีน อ๋อมมาไหมคะอ๋อม อ๋อมไม่เห็น เจด้ามา พี่ชามา ออโต้มา พีมา เต็งหนึ่งไม่เห็น ฟ้าใสมา ไข่มุกสีดาเกียมมาไหมลูก เด็กๆดูซิ อ่า ไข่มุกสีดาเกียมไม่เห็น
หนูก็ไม่เห็นค่ะ
เห็นไหมลูก หนูเห็นไหมแอลมา
ไม่เห็นค่ะ
จันเจ้ามา เข้าตูก็ไม่เห็นนะ พิตินันมา อาตรงมาอยู่ คุณอมเห็นอาตรงอยู่ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะเด็กๆ เด็กๆ ถ้าใครสนใจทำแบบฝึกหัดดูได้นะ